สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง vip เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็ง vip เช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด สอง กับ ห้า เนาะ สอง กับ ห้า สี่ กับ เจ็ด นั่นแหละ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า จับคู่ก็สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง ห้า ห้า สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง สี่ ห้า ห้า สี่ เนาะ สอง เจ็ด สี่ สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ สอง ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับบ่าย แปด กับ หนึ่ง เก้า กับ สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด เก้า เก้า แปด สอง สี่ แปด หนึ่ง จับคู่ก็แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า สอง สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง นะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายจับคู่ลุ้นเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเด้อ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ